คนเรายิ่งอยู่นาน ยิ่งเก่า ยิ่งแก่ สุดท้ายไม่มีทางแก้ ก็ต้องไปสู่โลกหน้า แต่วัตถุที่เห็น ยิ่งอยู่นาน ยิ่งมีค่า ยิ่งต้องรักษา ยิ่งต้องใส่ใจ คนเราก็เหมือนกัน ถ้าอยู่นานไป ไม่ได้ทำอะไรที่เกิดประโยชน์ มันก็ไร้ค่าเหมือนกัน ดังนั้นโบสถ์เนี่ย ถึงแม้จะเก่าเป็น 100 ปี แต่ก็ยังสร้างบารมีสร้างความดีให้กับคนรุ่นหลังได้ โบสถ์ถึงแม้จะเก่าขนาดไหน เขาก็ยังมีคุณค่า ลองดูรอยแตกรอยร้าว ชีวิตมันก็ต้องมี มีทั้งรอยแตกรอยร้าว เราลองสังเกตเนี่ย ชีวิตมันมีรอยแตกรอยร้าว และชีวิตจริงของเราเนี่ย มันก็ต้องมีรอยร้าวกันบ้าง รอยร้าวในที่นี้คือความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในอ่ะ เราพร้อมที่จะกระเทาะเรื่องราวที่มันแย่ๆออกมาหรือยัง โบสถ์เก่าขนาดไหน ทั้งอิฐมอญอิฐก้อน มันยิ่งก่อ มันยิ่งมีความสง่างาม แต่ถ้าอิจฉากัน มีรอยร้าวในใจ ก่อที่ไหน พังพินาศที่นั่น ดูประวัติศาสตร์อะ เรื่องราวมันผ่านมานานแล้ว แต่มันก็ยังสร้างคุณค่าให้กับเราอยู่เสมอ